เรื่องของสุขภาพครับ โดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชนะครับได้จับมือกับทางฝั่งของเภสัชจุฬาครับในการร่วมกันวิจัยสมุนไพรไทยมาแก้วิกฤตสุขภาพจากมลภาวะ แล้วก็ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลนะครับ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล และศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดรพรอนงค์อร่ามวิทย์คณบดีคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อวิจัยและพัฒนาในโครงการ Herb for Health นะครับ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ ยาจากสมุนไพรไทย เพื่อช่วยชะลอรักษาและบรรเทาปัญหาสุขภาพต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ
จริงแล้วเนี่ยเรามีความร่วมมือกับมูลนิธิกสิกรไทยนะคะทำสมุนไพรให้ได้มาตรฐานนะคะปกติแล้วสมุนไพรไทยเนี่ยค่ะจะมีสารปนเปื้อนค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงนะคะโลหะหนัก เราก็มีหน่วยที่เราได้รับการอนุเคราะห์จากมูลนิธิกสิกรไทย มาทำให้สารที่ได้รับจากสมุนไพรเหล่านี้ค่ะมีความบริสุทธิ์สูงนะคะแล้วสามารถนำมาพัฒนาเป็นยาได้
การร่วมวิจัยในโครงการ Herb for Health ในครั้งครั้งนี้นะครับจึงถือเป็นก้าวที่สำคัญของวงการแพทย์และวงการสาธารณสุขของประเทศไทย ท่านใดที่สนใจข่าวสารสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพนะครับแล้วก็สมุนไพรเพื่อชีวิตจากโครงการ Herb for Health เนี่ยสามารถติดตามได้ที่ Facebook นะครับ ซี ยู Fit นะฮะ ซี ยู เอฟ ไอ ที ที นะครับ เพราะว่าเราอยากจะเห็นทุกท่านแข็งแรงนะครับ หรือเข้าไปที่ LINE Official ก็ได้นะครับ แอทไทยธนบุรีนะครับ ท่านที่สนใจก็แอดไปได้นะครับ LINE Official หรือว่าตามที่ Facebook ก็ได้เช่นกันครับ
เป็นโอกาสทางด้านการแพทย์ที่น่าสนใจนะคะ